นี่ สวัสดีทุกคนนะคะ เปลี่ยนขยะเป็นเงินกันนะ ของแตนก็ขายไปแล้วเนี่ย นี่ทั้งขวดทั้งกระป๋องขายกันได้เลยนะคะ อย่าทิ้ง เก็บไว้เลย นี่เห็นไหมมีคนมาช่วยเราทำความสะอาดหมู่บ้านด้วย เปลี่ยนขยะให้เป็นเงินกันนะคะ เก็บขวดกล่องกระดาษก็ได้ค่ะ กระป๋องกาแฟ ทุกอย่างเลยเนาะ ทุกอย่างเลยนะ อันนี้มาจากที่ไหนคะเนี่ย
ทองเหลืองทองแดงตีเนียม
เออ ทองอะไรนะ ทองเหลือง ทองเหลืองทองแดงตีเนียม แล้วก็ขวด
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ด้วยโอ้ย
ไฟฟ้าทุกชนิด
อ๋อ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะคะ ถ้ามีเก็บไว้เลยนะ เดี๋ยวได้บอกให้เจ๊บ้านอยู่ไหนคะเนี่ย แหลมมะเกลือนะ เจ๊ชื่ออะไรนะ ติดต่อได้
ต่อได้
ติดต่อได้นะที่แหลมมะเกลือ เจ๊แอด ใครมีของเก่ามาขายที่เจ๊แอดได้เลยนะคะ บ้านแหลมมะเกลือค่ะ <coughs> รับซื้อทุกอย่างเลยค่ะ เปลี่ยนขยะให้เป็นเงินกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะเจ๊แอด